หลุดสเปคของ Nokia G10 หน้าจอ หกจุดสามแปด นิ้ว ชิปเซ็ต Helio P ยี่สิบสอง RAM สี่ กิก ลุ้นเปิดตัว แปด เมษายนนี้ครับ Caviar เปิดตัว iPhone สิบสอง Pro และ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เวอร์ชันทองคำแท่งหนัก หนึ่ง กิโล ไม่มีกล้องหลังสักตัวเดียวนะครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้จะพาเพื่อนไปรู้จักกับโทรศัพท์มือถือของฝั่งโนเกียที่ใกล้จะเปิดตัว และโทรศัพท์มือถือทองคำในงบราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยากหรือเปล่า แต่ก่อนไปชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะพาข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ Nokia G10 เป็นโทรศัพท์มือถือจาก เอช เอ็ม ดี Global ที่ถูกพูดถึงอย่างหนาแน่นเลยทีเดียวในช่วงหลังนี้นะครับ ซึ่งมีข่าวลือว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่มีจุดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมเป็นรุ่นแรกของทางบริษัทเขาด้วย แถมยังมีลุ้นว่าจะเปิดวางขายในประเทศไทยอีกต่างหาก ล่าสุดได้มีข้อมูลของตัวเครื่องออกมาเพิ่มเติมนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยจะใช้ชิปเซ็ต Helio P ยี่สิบสอง และ RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ตามรายงานระบุว่า Nokia G10 จะให้ขนาดหน้าจอ หกจุดสามแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สัดส่วน สิบเก้าจุดห้า ต่อ เก้า เป็นสัดส่วนยอดนิยมนะครับ กล้องหลัง สี่ ตัวเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล Ultra Wide ห้า ล้าน Macro สอง และ Depth Sensor สอง ล้านพิกเซล โดยกล้องหน้าให้ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Helio P ยี่สิบสอง จากค่าย MediaTek ผนวกกับ RAM ที่ให้มาเยอะอยู่นะครับแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ มี เอ็น เอฟ ซี และรูหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วย นอกจากนี้ยังฟังวิทยุได้ด้วยนะครับ โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ให้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัมเท่านั้น มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ครับ จากข้อมูลในข้างต้นดูเหมือนว่า Nokia G10 เป็นสมาร์ทโฟนในระดับ Mid Range ที่มีฮาร์ดแวร์อาจจะไม่ได้หวือหวามากมายนักนะครับ ซึ่งต้องมารอลุ้นกันอีกทีว่าแท้จริงแล้วเนี่ยจะมีฟีเจอร์ไฮไลท์อะไรที่เด็ดประจำรุ่นของเขาหรือเปล่า โดยโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีลุ้นจะเปิดตัวพร้อมกับเจ้าตัว Nokia เอ็กซ์ สิบ และ เอ็กซ์ ยี่สิบ ในวันที่ แปด เมษายนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ไว้ แปด เมษายนเมื่อไรเปิดตัวยังไงราคายังไงไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ ล่าสุดนะครับทาง Caviar ได้ออกมาเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นพิเศษรุ่นใหม่ที่จะมาพร้อมกับจุดเด่นสุดเก๋ฝาหลังทำจากทองคำแท่ง ยี่สิบสี่ กะรัตนะครับ หนัก หนึ่ง กิโลกรัม หรือประมาณ หกสิบห้าจุดหก บาท ซึ่งเปิดตัวมาด้วยกันทั้งหมดถึง สอง รุ่นได้แก่ iPhone สิบสอง Pro และ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra จะซื้อมาเก็งกำไรแจมๆหรือจะเอามาใช้งานปกติก็ดูเท่ไม่เบาเลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะคุ้นหูเกี่ยวกับแบรนด์ Caviar กันมาก่อน โดยผลงานการทำโทรศัพท์มือถือ iPhone สิบสอง Series เวอร์ชัน Steel ที่ตัดกล้องหลังออกไปนะครับ เหลือเพียงแค่ฝาหลังเรียบๆสวยงาม และเป็นทองคำเก๋ๆนะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของ Caviar นะครับ ที่หยิบเอาวัสดุจำพวกทองทองคำเข้ามาใช้ในโทรศัพท์มือถือในการผลิต แต่คราวนี้เนี่ย Caviar กลับทำสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เอามาใช้ด้วยนะครับ โดยเอาทองคำแท่ง ยี่สิบสี่ กะรัตหนักประมาณ หกสิบห้าจุดหก บาทมาติดไว้ที่ฝาหลัง พร้อมกับมีการแกะสลักลวดลายต่างๆนะครับ เป็นโลโก้ของแบรนด์ที่ดูสวยงามมากขึ้นด้วย ทั้ง iPhone สิบสอง Pro และ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ต่างก็ มาพร้อมกับกล้องหลังที่มีประสิทธิภาพที่สูงแถวๆหน้าของวงการเลย จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ทาง Caviar Gold Phone ทั้งสองรุ่นนั้นไม่มีกล้องหลังแม้แต่ตัวเดียวมาให้เราได้ใช้นะครับ มีเพียงแค่ทองคำที่มีการแกะสลักเท่านั้นเอง ซึ่งเจ้าตัว Caviar Gold Phone iPhone สิบสอง Pro สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าร้อยยี่สิบสอง บาทครับ ในส่วนของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ก็จะแพงขึ้นมาเล็กน้อย ก็ไม่น้อยเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสอง บาทครับ ซึ่งถ้าคิดตามหลักจริงๆแล้ว ตอนนี้ทองคำแท่งก็อยู่ราวๆบาทละ สองหมื่นห้าพันสองร้อย บาท นับจากวันที่ สิบหก มีนาคมในประเทศไทยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยราคาทองคำหนึ่งกิโลก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท บวกกับโทรศัพท์มือถือที่มีการแกะสลักแล้วก็ออกแบบใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็ค่อนข้างทวีคูณขึ้นไปเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวโทรศัพท์มือถือซีรีส์พิเศษรุ่นนี้มีเพียงแค่ เจ็ด เครื่องเท่านั้นนะครับ ซึ่งรวม สอง รุ่นด้วยกันก็ทั้งหมด สิบสี่ เครื่องในโลกนี้นะครับ ซึ่งทางแบรนด์ก็จะส่งมาเป็นกระเป๋าเอกสารขาวๆสุดหรูเพื่อปลดล็อกรหัสผ่านเพื่อความปลอดภัยของตัวสินค้าด้วย ใครที่สนใจก็สามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่ราคาแพงมากๆ ประหนึ่งเหมือนเอาไปซื้อบ้านได้ประมาณนั้นนะครับและนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย